หวังว่าสาวๆของเราพร้อมสำหรับแบบทดสอบแรกแล้วนะบริตนี่ต้องกินด้วยส้อม ดีนะที่ตอนนี้เธอไม่ต้องกินซุปนะ ส่วนแนนซี่ได้ช้อน และมันยังใช้เป็นกระจกได้อีกด้วย ว้าวแล้วตัวไวรัสน่ารักนี่ก็คือแอนและเธอต้องกินด้วยตะเกียบ โอ้ฉันลองไม่ไหวแล้วจะได้รู้ว่าอะไรรออยู่ ว้าวโค้กงั้นเหรอ อืมมันดูไม่เหมือนโค้กเลย แต่ปัญหาคือจะดื่มโค้กยังไงด้วยส้อมล่ะ อืมมีไอเดียดีๆไหมบริตนี่นี่ระวังด้วย เธอจะเทโค้กออกมาแบบนั้นเลยเหรอ ใช่ดื่มโค้กด้วยส้อมไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดูเหมือนว่านิ้วของบริตนี่จะติดแล้วล่ะดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือด้วยนะ ไม่ล่ะแบบนั้นแหละ อ๋อมันไม่ออกอะ ใช่แล้วนิ้วหลุดแล้วล่ะ อ๋อดูเหมือนว่าจะมีโค้กอยู่บนนิ้วด้วย แต่นี่ไม่เป็นไปตามกฎของเรานะเสียใจด้วยบริตนี่เธอต้องหาที่อื่นแล้วล่ะ ว้าวใช่แล้ว ส้อมมันยัดเข้าไปในขวดไม่ได้แต่ถ้าเป็นอีกด้านล่ะต้องแบบนี้สิ โอ้ใช่เอาล่ะนะหยดน้ำดับกระหาย นั่นนะวิธีนี้ต้องใช้เวลานานเลยล่ะแต่ยังไงบริตนี่ก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วล่ะ นี่ระวังด้วยนะแอนการเปิดฝาโค้กด้วยตาไม่ใช่วิธีที่ปลอดภัยเลยนะ อืมตอนนี้แอนเหมือนจะลองโค้กของเธอด้วยตะเกียบละ ใช่แล้วมันอร่อย แต่นี่ก็ไม่ใช่วิธีที่เร็วที่สุดเหมือนกันแต่มันก็ได้ผลนะ อ๋อสิ่งที่สำคัญก็คือต้องเล็งเป้าหมายให้ถูก ใช่มันได้ผลตอนนี้ก็เทโค้กออกมาแบบนี้ โอ้อร่อยจังนี่มันเหมือนการกินยาที่คุณย่าเคยป้อนให้ฉันกินเลยแต่แค่โค้กมันอร่อยกว่าเยอะ โอ้มันหมดแล้วงั้นเหรอ Yes! งั้นเหมือนว่าฉันจะทำภารกิจสำเร็จเป็นคนแรกสินะ โทษทีนะสุดสาวแต่ฉันฉันมันเจ๋งกว่าส้อมและตะเกียบเยอะเลยก็อย่างที่เห็นน่ะ โอ้มันเกือบจะสำเร็จแล้วโอ้ไม่นะ สมัยของฉันหน้าฉันโอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้เปียกไปหมดแล้วแล้วก็แพ้ด้วย ถามจริง ห่วยสุดๆเลย การจินตนาการเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แม้แต่ส้อมช้อนหรือตะเกียบธรรมดาก็สามารถเอามาทำอะไรเจ๋งๆได้ล่ะ โหตีกลองเจ๋งมากเลยแอน แต่ดูเหมือนว่าเราถูกขัดจังหวะแล้วล่ะ งั้นก็มาเปิดฝาพร้อมกันเลย ว้าวบะหมี่แสนอร่อย และกลิ่นหอมๆนั่นด้วย โอ้สาวๆเริ่มน้ำลายไหลกันแล้วล่ะ ว่าบริตนี่สามารถตักบะหมี่ขึ้นมาจากกล่องได้เลยได้ง่ายๆเลย บะหมี่ออกมาเป็นกล่องก็มันเลอะเลย ว้ารสชาติมันเป็นยังไงล่ะ ว้าวใช่เลยไม่มีอะไรมาขัดขวางระหว่างคนหิวกับบะหมี่แสนอร่อยได้แล้วบริตนี่จัดการทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว แต่ระวังด้วยนะบะหมี่นี้มันค่อนข้างเผ็ดเลยล่ะ
Okay.
ฮะ ด้วยตะเกียบนี้ฉันสามารถจัดการบะหมี่ได้สบาย อืม น่ากินจังเลย อืม อร่อย โอ๊ยเผ็ด แบบนี้แหละที่ฉันชอบเลย อีก กินอีก เออดูเหมือนว่าจะหมดแล้วงั้นก็ตาเธอละแนนซี่ อ๋องั้นก็มาลองกัน เราจะตักขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาล่ะ ไม่ได้อะ อะไรเนี่ย ถามจริง ใช่แล้ว ครั้งนี้โชคไม่ใช่ของฉัน โอ้ไม่ เบอร์เกอร์ ใครไม่ชอบเบอร์เกอร์บ้างล่ะ แน่นอนทุกคนชอบมัน แต่ถ้าต้องกินเบอร์เกอร์ด้วยช้อนล่ะ งั้นก็มาดูกันว่าแนนซี่จัดการยังไง ว้าวดูเหมือนแนนซี่ตัดเบอร์เกอร์ด้วยช้อนเลย เหมือนมีดเลย คำแรกบินเข้าปากแล้ว อร่อย เก่งมากแนนซี่
Uh-huh.
งั้นก็มาลองกัน มาเริ่มกันที่ขนมปัง เยี่ยม จากนั้นก็ผักกาด มะเขือเทศ อืม อร่อยจังเลย และสุดท้ายส่วนที่อร่อยที่สุด โอ้ใช่ ดีจังเลยบริตนี่ก็ทำสำเร็จเหมือนกันงั้นก็ถึงตาแอนแล้ว ใช่ แต่เกี่ยวกับเบอร์เกอร์ไม่ใช่คู่ที่ลงตัวเท่าไหร่อะ ในขณะที่สาวๆกำลังกินเบอร์เกอร์อย่างเพลิดเพลิน แอนก็พยายามอย่างเต็มที่กับของตัวเอง เอาไม่นะ ดูเหมือนว่าเบอร์เกอร์จะ ตกแล้วอะกระจายเต็มโต๊ะเลย แต่บางทีเนี่ยจะง่ายขึ้นสำหรับแอนก็ได้นะ โอ้บางครั้งความล้มเหลวก็นำมาซึ่งอะไรดีๆให้เราล่ะ แอนได้กินเนื้อแล้วล่ะ โอ้เนื้อฉ่ำจังเลย แล้วก็แอนได้กินเบอร์เกอร์ของเธอแล้ว แต่ดูเหมือนว่าบริตนี่เป็นคนนำไปก่อนในการแข่งขันนี้ ใช่แล้ว เยี่ยมเลย อะไรกันแค่จานเดียวเองเหรอ แปลกจัง แล้วอะไรอยู่ข้างในล่ะ ว้าว มันคือน้ำพุช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเยอะมากเลย งั้นใครเริ่มก่อนล่ะ บริตนี่เอาส้อมของตัวเองจุ่มไปในช็อกโกแลตแล้ว แบบนี้น่าได้ช็อกโกแลตไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยล่ะ ใช่ มันคุ้มค่าที่จะพยายามเพื่อได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยแบบนี้
Okay.
ตอนนี้ก็ถึงตาแอนแล้วตึกตะเกียบของเธอ อืม อร่อยเวอร์ แนนซี่ บางทีเธออาจจะโชคดีที่สุดก็ได้นะ ดูสิว่าช้อนของเธอตักช็อกโกแลตออกมาได้เยอะขนาดไหน โอ้ใช่ หืมเดี๋ยวก่อนนะสาวๆ ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ แบบนี้ดิ อร่อยค่อยๆ อืม เยี่ยมจริงๆ สิ่งประดิษฐ์ของฉันมันได้ผล โทษทีนะสาวๆแต่น้ำพุต้องปิดทำงานแล้ว มันอร่อยมากเลย ว้าว ดูเหมือนตอนนี้บริตนี่กับแนนซี่กำลังสูสีกันล่ะ แล้วใครจะชนะนะ เอาล่ะสาวๆ เตรียมตัวกันให้พร้อม และจานใหม่ก็มาแล้ว และครั้งนี้สาวๆจะได้อะไรนะ ว้าว มันคือถ้วยที่เต็มไปด้วยลูกกวาดสกิทเทิล ดูเหมือนว่าแนนซี่พร้อมที่เริ่มตักลูกกวาดด้วยช้อนแล้วล่ะ โอ้หวานอร่อยจังเลย แต่ในปากมีกี่รสชาติกันนะ แนนซี่กินสกิทเทิลเหมือนซีเรียลอาหารเช้าเลย ฉันว่าคงไม่มีใครปฏิเสธอาหารเช้าแบบนี้แน่นอน อันสุดท้ายแล้ว ตุ้ม เก่งมากเลยแนนซี่ ใช่แล้วกินสกิทเทิลด้วยช้อนเป็นทางเลือกที่ไม่เลวเลยใช่ไหมะตอนนี้ก็มาดูกันว่าบริตนี่จะจัดการด้วยส้อมของเธอได้ยังไง ใช่เธอตักลูกกวาดสกิทเทิลขึ้นมาด้วยส้อมเยอะๆไม่ได้นะ ไม่เหมือนช้อนนะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ แบบนี้แหละ เก่งมาก ส้อมต่อส้อม เยี่ยม บริตนี่จัดการแบบทดสอบของเธอได้เหมือนกัน งั้นก็เหลือแค่ แอนแล้วล่ะ
Yes!
อืม ยังไงดีนะ อันนี้ก็ไม่ อันนี้ล่ะ ไม่อะ เออ ได้ผล มาหาฉันมา มาโอ้โอ้ เอาไม่นะบริตนี่เธอโอเคไหม ฮะใครจะรู้ล่ะว่าสกิทเทิลก็อันตรายได้เหมือนกัน เสียใจด้วยนะแอนแต่ครั้งนี้เธอไม่มีโชคเลย อีกแล้ว เอาล่ะหนึ่งสองสาม ว้าวข้าวโพดบริตนี่เสียบส้อมของเธอลงไปในข้าวโพดทันทีเลยถึงเวลาลองแล้ว ใช่มันอร่อยมาก แต่ถ้าได้ลองของอร่อยๆแบบนี้ครั้งหนึ่งก็ยากที่จะหยุดได้ล่ะ ใช่สาวๆที่เหลือทำได้แต่อิจฉา การกินข้าวโพดด้วยส้อมมันออกมาสะดวกมากเลย เก่งมาก ตอนนี้ก็ตาแอนแล้ว อืมบางทีถ้าลองแบบนี้ล่ะ เออไม่อะ มันยากเกินไปเดี๋ยวก่อนนะ แล้วถ้า เอาใช่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยมันสะดวกมากจะกินข้าวโพดแบบนี้ กินเหมือนบาร์บีคิวเลย แล้วก็มือของเธอก็ไม่เลอะด้วย เยี่ยมมากทำได้ดีแอน นั่นเป็น life hack ที่ดีมากเลย เอาจริง กินข้าวโพดด้วยช้อนกันเหรอ บางทีถ้าลองตักแบบนี้ล่ะ หรือแบบนี้ อ๋อ มันไม่ได้ผลน่ะ โอ้ โทษทีนะบริตนี่ ข้าวโพดนี่มันควบคุมไม่ได้เลย โอ้ย ทุกอย่างพร้อมแล้ว มาดูกันเลย ว้าว ดูสิ มันฝรั่งทอดกรอบเยอะขนาดไหน แล้วเธอชอบไหม แล้วรสชาติแบบไหนคือรสโปรดของเธอ บอกพวกเราได้คอมเมนต์นะ โอ้ดูเหมือนว่ากินมันฝรั่งด้วยส้อมจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอะ อืมแต่เธอสามารถตักมันขึ้นมาทีละอันได้นะ
Okay.
อืม กรอบสุดๆ เยี่ยม วิธีนี้อาจจะกินไม่ได้เยอะ แต่บางครั้งเธอก็ต้องพอใจกับมันนะ
Let's go.
ว้าว ดูเหมือนว่าแอนจัดการเสียบมันฝรั่งทอดกรอบในตะเกียบได้แล้วล่ะ ใช่ อร่อยสุดๆเลย ดูสิว่าตึกมันฝรั่งของเธอมันหายไปอย่างรวดเร็วขนาดไหน เก่งมากเลยแอน เอาตอนนี้ก็ตาแนนซี่แล้ว โอ้ ตึกของแนนซี่เพิ่งล้มลงไปบนโต๊ะล่ะ อ๋อบางทีแบบนี้อาจจะ work ก็ได้นะ แล้วเข้าขึ้นมาบนช้อนของฉันสิ โอ้ยมันฝรั่งโง่ งั้นก็มานับคะแนนกันดีกว่า เย้ยินดีด้วยนะบริตนี่เธอคือผู้ชนะล่ะ ส่วนเหรียญเงินก็เป็นของแนนซี่
Yeah.
และแอนได้ที่สามล่ะ สาวๆ พวกเธอทำได้ดีมาก ว้าว ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย challenge ใหม่งั้นเหรอ เดี๋ยวเราได้รู้กัน ว้าว มันคือโค้กแสนอร่อยที่ทุกคนชอบ แอนโชคดีมากเลย เอาฉันลองไม่ไหวแล้วจะลอง นี่คือเครื่องดื่มสุดโปรดของฉันเลย กระดกขวดแล้วก็ลอง อืม อร่อยจัง ใช่ แค่ขวดเดียวไม่พอสำหรับฉัน อืมอะไรอ่ะ อืม เออขอขอโทษนะแมรี่ แต่ฉันช่วยตัวเองไม่ได้ ใช่เลย นี่คือเหตุผลที่ฉันควรดื่มแค่ขวดเดียว เอาล่ะ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เปิดฝาเร็วเข้า ว้าว แมรี่ก็ได้โค้กเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่โค้กธรรมดานะ มันดูเหมือนจะเป็นโค้กสีทองละ ว้าว งั้นตอนนี้มาดูดีกว่าว่าโค้กสีทองมีอะไรอยู่ ว้าวเธอเห็นสีนี่มะ น้ำโคลาเป็นสีทองจริงๆด้วย ฉันอดใจไม่ไหวแล้วฉันลอง อืม เป็นรสชาติที่ดีเกินบรรยายเลย ใช่ ฉันโชคดีจริงๆที่ได้ดื่มโค้กสีทองแบบนี้ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาเป็นสีลิ้นของฉันด้วย เป็นสีทองแล้ว เจ๋งสุดๆเลย โอ้ท้องของฉันร้องโคกคาก เออฉันขอโทษนะแอน ฉันก็ช่วยตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ว้าว ดูหน้าแอนสิ เปื้อนผงสีทองไปหมดแล้ว ใช่แอนเธอดูเหมือนเจ้าหญิงเลย เหลือก็แค่รอเจ้าชายทองคำมา ก็ เธอพร้อมจะเปิดหรือยังอ๋อมีอะไรอยู่นั้นน่ะ ฮะ ว้าว สวยงามและฉันน้ำลายสอมากเลย เน่นั่นมันซูชิของฉันนะ ฉันจะไม่แบ่งใครแน่นอน เพราะงั้นมาลองกันดีกว่า ค่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน โอ้ อร่อยจังเลย ใช่ ฉันคงอยู่ที่คำเดียวไม่ได้แน่นอน แอนเธอก็มีจานของตัวเองนะ หยุดรบกวนความสุขของฉันกับซูชิแสนอร่อยสักที โอ้ยังมีซอสอร่อยอยู่ด้วย หมดแล้วล่ะ เร็วเข้า เอ้านี่มันอะไรกัน นี่มันแตงกวางั้นเหรอ ถามจริง โอเค
Okay.
ฉันนึกออกแล้ว มีเพียงดาบซามูไรนี้จะช่วยฉันได้ ไปกันเลย ย่า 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 งานของฉันเสร็จแล้ว นี่เธอไม่เป็นไรนะแมรี่ แต่รู้ไหมแตงกวามันดีกับผิวมากนะ เอาล่ะ ถึงเวลาทำอาหารแล้ว ฉันจะเอาข้าวมา แล้วก็ม้วนแบบนี้ ฮะ มันออกมาเป็นซูชิแล้วล่ะ งั้นก็มาลองกันเลย อืม ไม่เลวเลย ใช่ ฉันคิดว่าฉันจะกินให้หมดเลย ฉันจะไม่ปล่อยให้ของอร่อยแบบนี้ต้องเสียเปล่า โอ้ เป็นดาบที่เท่มากเลย ชาติที่แล้วฉันต้องเคยเป็นซามูไรมาแน่ๆโอ้ โอ้ฉันขอโทษแอน ฉันคิดว่าฉันเล็งพลาดไปหน่อยนะ แต่ทรงนี้ก็เข้ากับเธอดีนะ อ๋อ งั้นเรามาแก้ไขกันเถอะ อ๋อ อย่าร้องเลยเดี๋ยวฉันทำให้ ฉันมีกาวอยู่ด้วย โอเค เห็นไหม เหมือนเดิมแล้ว
Yes!
อะไรรอสาวๆอยู่ใน challenge ครั้งนี้นะ ดูเหมือนว่ารอบนี้จะเป็นแมรี่ที่เริ่มละ ว้าว ดูสิ ป๊อปคอร์นสีทองสวยจังเลย ใช่ มันมีทั้งรสชาติและหน้าตาที่สมบูรณ์แบบ เสียใจด้วยนะแอน แต่แมรี่จะไม่แบ่งใครแน่นอน
No.
ใช่ ถ้าคนดูดีกว่าว่าเธอมีอะไร อ๋อ นี่มันถังป๊อปคอร์นนั่นเหรอ แต่ป๊อปคอร์นอยู่ที่ไหนล่ะ
What?
มันน่าจะอยู่ในถังแน่แน่
Hmm.
เออจริงเหรอ ถังนี้มีก้อนอยู่หรือเปล่านะเนี่ย
What?
แปลกจังเลยในถังมีเม็ดข้าวโพดอยู่หลายเม็ดเลยแต่มันไม่ใช่ป๊อปคอร์นนี่ อย่างน้อย ก็ลองกินดูนะ
Hmm. Uh.
มาดูกัน โอ้มันแข็งมากเลยอะ ใช่แต่ไม่ใช่ของอร่อยที่แอนใฝ่ฝันเลย
Bingo!
ว้าวดูเหมือนว่าแอนจะมีไอเดียสุดบรรเจิดแล้วล่ะ จริงด้วย ที่มันผมจะช่วยเธอได้มันสามารถอมเม็ดข้าวโพดแล้วจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นป๊อปคอร์นได้ อร่อยจังแต่ก็นะการทำป๊อปคอร์นด้วยวิธีนี้มันใช้เวลามากเลยล่ะ แอนเอาเม็ดข้าวโพดใส่เครื่องม้วนผมสิ ว้าวมันเหมือนเวทมนต์เลย ไม่อยากจะเชื่อ หืมดูเหมือนว่าแมรี่จะประทับใจกับ life hack ของแอนเหมือนกันนะเนี่ยสาวๆตัดสินใจจะแลกกันแล้วล่ะ ทำไมจะไม่ล่ะ เอาล่ะมาต่อกันเลยดีมะ โอ้จริงเหรอ ว้าวเค้กสีทองสวยงามเป็นประกายแถมยังใหญ่เวอร์ เสียใจด้วยนะแอนแต่คราวนี้โชคเข้าข้างฉัน โอ้มาตัดเค้กกันดีกว่า ใช่แล้วนี่มันส่วนชัดๆเลย กับเค้กแสนอร่อยก้อนโต ทั้งหมดนี่คือของฉัน เอาล่ะชิ้นแรกหมดไปแล้ว แต่นี่เพิ่งเริ่มต้น ว้าว มันอร่อยเกินบรรยายเลย ว้าว นี่คือขนมโปรดของฉัน ฉันจะเริ่มด้วยช็อกโกแลต ฉันชอบช็อกโกแลตแต่ทำไมกินแค่ช็อกโกแลตล่ะฉันสามารถทำแซนด์วิชสุดชีสจากช็อกโกแลตวาฟเฟิลแล้วก็เยลลี่หมีดีกว่า แบบนี้ โอ้น่ากินจังเลย คำแรก มันช่างเหลือเชื่อ
Mm-hmm.
มีหลายรสชาติในคำเดียว โอ้ดีจัง โอ้ยังมีเหลืออยู่ ไม่เอาหน่ะสาวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะโอ้ นี่มันเบอร์เกอร์สีทอง เหมือนว่าทำมาจากทองคำจริงๆเลย สวยเกินกว่าจะกินเลยนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าแอนจะไม่คิดอย่างนั้นล่ะ แล้วแมรี่ล่ะ อืมนี่ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เธอเรียกมันว่าเบอร์เกอร์ไม่ได้ด้วยซ้ำ อืมดูเหมือนว่าแมรี่จะมีไอเดียแล้ว เธอกำลังจะทำอะไรนะ ว้าว แมรี่กำลังทำเบอร์เกอร์น้อยๆน่ารักละ ทีนี้มาดูกันว่ามันจะมีรสชาติยังไง
Okay.
อืม ดูเหมือนว่า รสชาติดีนะ ขณะที่แมรี่กำลังกินเบอร์เกอร์แบบนั้น ส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติอันเลวช้า โอ้เป็นเบอร์เกอร์ที่ทั้งใหญ่และก็ชุ่มฉ่ำ บ้าไปแล้ว ใช่ ฉันสามารถกินเบอร์เกอร์แบบนี้ได้ทั้งวันเลย โอ้ดูเหมือนเบอร์เกอร์สีทองชิ้นนี้ทำให้ฟันของแอนเป็นสีทองด้วย แต่ก็นะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยถ้าแลกกับการได้ลองเบอร์เกอร์สุดพิเศษนี้ ดูเหมือนว่าแมรี่ยังมีเศษขนมปังเหลือจากเบอร์เกอร์จิ๋วอยู่ด้วย ทำไมต้องทิ้งของอร่อยๆแบบนี้ล่ะ แบบนั้นแหละสาวๆของเราผ่านการทดสอบครั้งนี้ได้แล้ว เก่งมากเลย นี่เรามาเล่นเกมกันมะ ฮะ ฉันชนะ งั้นฉันจะเป็นคนแรก ว้าว บาสกินโรบินเป็นไอศครีมที่ฉันชอบที่สุดเลย ทั้งถังสำหรับฉันคนเดียวเหรอ เยี่ยมเลย นี่คือวันที่ดีที่สุดเลย ฉันจะลองชิมช้อนโตๆอ๋อรสชาติก็สุดยอด ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการไอติมถังนี้ได้อย่างรวดเร็ว นี่แอนนั่งทำอะไรล่ะ เปิดจานของเธอสิ อ๋อใช่เลยมาดูกัน ว้าว ฉันไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอะแต่มันดูสวยงามสุดๆเลย อืม ฉันหวังว่ามันจะกินได้นะ งั้นก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย ก็ดูเหมือนว่าสาวทั้งสองจะโชคดีมากในครั้งนี้ แอนกำลังเพลิดเพลินกับไอศครีมสีทองของเธอ ส่วนแมรี่ก็มีความสุขกับบาสกินล็อบบินที่เธอชอบ แต่ว่าแมรี่ยังมีไอศครีมเหลืออยู่ อืม ดีจังเลย แต่ ใช่ ไม่มีอะไรเหลือแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนครั้งนี้
Yes.
เธอพร้อมที่จะแบ่งเพื่อนของเธอแล้ว ของอร่อยต้องแบ่งกันกินสิ
Mm-hmm.